พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ สีสันนะครับเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกและก็อารมณ์ของมนุษย์ครับอย่างสีของอาหารที่แตกต่างกันก็เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถทำให้อารมณ์และความรู้สึกของผู้รับประทานเนี่ยมีความแตกต่างกันได้ครับ4เมนูข้าวหวานที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับมีสีเขียวเป็นหลักแต่เป็นสีเขียวที่มาจากส่วนประกอบที่แตกต่างและแน่นอนครับว่าต้องมีรสชาติที่แตกต่างกันถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วผมว่าเราเข้าครัวละเลงสีแห่งความอร่อยกับ Green Menu กันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกเป็นเมนูผักนะครับคะน้าฮ่องกงหาซื้อได้ไม่ยากแล้วก็เป็นผักที่หลายๆคนชอบรับประทานเราจะมาปรุงง่ายๆครับคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมกันก่อนครับ ผมใช้กระเทียมนะครับสับไปแล้วประมาณ5กลีบอยู่ในกระทะใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะฮะ คนใช้น้ำมันรำข้าวขวดนี้นะครับเพราะว่าเราอยากจะได้กลิ่นและก็รสของกระเทียมอย่างชัดๆนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาไม่มีรสแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลางครับแถมยังมีสารธรรมชาติอย่างโอริซานอลอยู่ถึง 6,000 ppm ครับช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายและก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับอ่ะเราใส่ลงไปตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังเย็นๆอยู่นะครับเอามาตั้งไฟครับผม วิธีการเจียวแบบนี้นะครับเราจะไม่ห่วงเลยครับว่ากระเทียมจะไหม้เพราะว่าเราเจียวเขาตั้งแต่ตอนที่กระเทียมก็เย็นน้ำมันก็เย็นนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับผมต้มน้ำไว้สำหรับในการลวกผักนะครับใส่เกลือเล็กน้อยในน้ำลวกผักครับ สีของกระเทียมเริ่มเข้มขึ้นแล้ว เราลองดูนะฮะพอสีเนี่ยใกล้ได้ตามความต้องการของเราให้ยกออกทันทีครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะเข้มขึ้นเองนะครับ กรองครับผม ใช้ได้แล้วผมพักกระเทียมเจียวไว้นะครับตอนนี้เรามีน้ำมันที่เหลือนะครับ2ช้อนโต๊ะฮะเท่าเดิมเลยเราใส่ลงไปในน้ำลวกผักนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วผักของเราทำความสะอาดดีแล้วนะฮะ ใส่ลงไปลวกเลยครับ เราคอยให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะเตรียมจานไว้เลย ประมาณ 1-2 นาทีนะครับพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งใช้ได้แล้วครับ สะเด็ดน้ำนะครับจัดลงจานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำนะฮะเราก็ เททิ้งครับ ในกระทะใบเดิมครับผมเราใส่น้ำมันที่เหลือฮะลงไปครับเราก็จะปรุงรสซอสของเรานะครับมีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำสต๊อกไก่ครับ เอาละคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับเล็กน้อยใส่น้ำลงไปครับ เอาละ คนนะครับแป้งสุกดีใช้ได้แล้วครับ ที่เหลือก็ง่ายนิดเดียวฮะเห็นไหมครับผักของเรายังร้อนอยู่เลยนะครับ ราดลงไปครับ สุดท้ายก็กระเทียมเจียวนะฮะที่เราพักไว้บางคนไม่ชอบกระเทียมไม่ใส่ได้นะครับไม่ว่ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูของ Green Menu เมนูแรกที่เรานำมาฝากกันนะครับและนี่ก็คือคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยครับ ชีวิตที่เร่งด่วนของเราเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะทานอาหารดีๆแต่เป็นอาหารสำเร็จรูปค่อนข้างจะเยอะนะครับอย่างแซนด์วิชที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับมีหลากหลายรสมากนะครับอันนี้เป็นทูน่ามายองเนสหมูหยองมายองเนสนะครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถนำอาหารเหล่านี้เนี่ยนะครับมาดัดแปลงให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นได้นะครับนอกจากที่จะทานเป็นแซนด์วิชธรรมดาครับวันนี้ผมจะเอาเจ้า deli sandwich ตัวนี้นะครับมาปรับให้เป็นเฟรนช์โทสต์แล้วก็รับประทานกับเพสโต้ซึ่งมีรสของวอลนัทและก็เมเปิลไซรัปอยู่ในนั้นครับ ในการทำเพสโต้นะครับอันนี้ผมก็จะมีใบโหระพาซึ่งเป็นใบโหระพาแบบอิตาเลียนนะครับนอกจากนั้นเราจะมีถั่วครับถั่วที่เราเลือกใช้ในวันนี้ได้แก่ถั่ววอลนัทครับ วอลนัทเป็นถั่วอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่ารับประทานได้กับทั้งของหวานของคาวนะครับบางทีเขาก็จะเอาไปทำสลัดนะครับบางทีก็จะเอาไปใส่ในพวกฟรุตเค้กใส่ในบราวนี่ต่างๆได้นะครับวันนี้เราจะเอาวอลนัทเนี่ยนะครับมาเป็นส่วนผสมในตัวเพสโต้ของเราครับวอลนัทเนี่ยถ้าเกิดเรารับประทานเป็นประจำต้องบอกว่าอย่างนี้ครับดีต่อหัวใจของเราช่วยลดความเสี่ยงของการอุดตันในเส้นเลือดหัวใจนะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังช่วยลดเจ้าไขมันอิ่มตัวที่เป็นตัวไม่ดีนะครับที่จะมีส่งผลให้เราสามารถเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้นะครับดังนั้นรับประทานบ่อยๆดีแน่นอนครับเราจะนำวอลนัทเนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นวอลนัทดิบเราจะนำมาคั่วในกระทะก่อนเล็กน้อยครับเราจะสับหยาบๆนิดนึงนะครับ จริงๆแล้ววอลนัทดิบเนี่ยครับจะต้องบอกว่าทานได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เรานำมาคั่วนิดนึงในกระทะนะครับเพื่อต้องการกลิ่นหอมของเขาครับ กระเทียมเราใช้ทั้งหมด1กลีบนะครับ ซอยเล็กน้อยก็ได้ครับ วอลนัทไม่ต้องคั่วนานนะครับนิดเดียวพอแล้วฮะ เราสังเกตได้เราจะได้กลิ่นเขานะครับเอาละเครื่องบดสับครับผม ใส่โหระพาอิตาเลียนลงไป ใส่เมเปิลไซรัปครับ อันนี้จะเป็นเพสโต้ที่รสค่อนข้างจะหวานนะฮะเพราะว่าเราจะทานกับเฟรนช์โทสต์ครับ เกลือเล็กน้อย พริกไทย ชีสครับผม ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมลงไปครับ ถั่วของเราก็ตอนนี้เย็นลงแล้วนะฮะ ชีสผมใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง เดินเครื่องครับ ใส่น้ำมันลงไปฮะ เท่านี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นเพสโต้ที่ มีรสที่หวานนะครับ ใส่ลงไปผสมกับชีสที่เหลือครับผม เอาแล้วล่ะเพสโต้ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเฟรนช์โทสต์กันเลยครับเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะทำเฟรนช์โทสต์นะครับเมนูนี้ผมเสิร์ฟกับเบคอนด้วย เวลาที่เราทอดเบคอนไม่ต้องใส่น้ำมันเลยทั้งสิ้นนะครับ ระหว่างที่เราคอยเบคอนของเราค่อยๆร้อนนะครับไข่ไก่2ฟองครับ ใส่ครีมนิดนึง แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ แค่นี้เองครับ ส่วนตัวของ เจ้า Dairy Sandwich นะครับคุณผู้ชมก็เลือกรสที่ชอบเลยทูน่ามายองเนสหมูหยองมายองเนสก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเอาเขาออกมานะฮะจากแพ็คก่อน จุดเด่นของเขาของ Dairy Sandwich เนี่ยครับก็คือว่าเขาจะมีผนึกข้างออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นำลงไปชุบไข่ครับ สูตรนี้เราทำได้4ชิ้นนะฮะ ในขณะเดียวกันเบคอนของเราทอดให้กรอบนะครับ ระหว่างนี้เราก็ชุบเจ้าตัวแซนด์วิชของเราไปด้วยนะครับ ให้ไข่เนี่ยท่วมๆตัวขนมปังนะฮะ แล้วก็กลับด้านครับ ที่ชุบไข่ข้นดีแล้วเราเอาขึ้นมา คอยลงกระทะนะฮะ เอาออกมาพักนะครับ เราใช้กระทะใบเดิมได้เลยครับง่ายๆฮะเช็ดน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ลดไฟนิดหนึ่งครับ ใส่เนยนะฮะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ ละลายเนยนะครับ เอาเฟรนช์โทสต์ของเราลงไปครับ แล้วเราก็อย่าลืมลองแง้มดูนะครับว่าอีกสีด้านหนึ่งเป็นยังไงสวยแล้วเราพลิกด้านเลยครับ ถ้าเนยของเราแห้งนะครับเราก็ใส่เนยลงไปเพิ่มได้ตอนนี้ครับตอนที่พลิกด้าน ถ้าสีสวยทั้งสองด้านแล้วก็ใช้ได้ครับ เอาออกมาซับมันนิดนึง ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการเพิ่มความพิเศษ ให้กับแซนด์วิชสำเร็จรูปของเรา เราตักเมเปิลวอลนัทเพสโต้นะครับใส่ถ้วย เราสามารถหั่นครึ่งได้นะครับ เบคอนนะครับ ผักสลัดสวยงามตามความชอบของเราเลยนะครับแล้วก็เพสโต้ครับ ก็เป็นไอเดียในการดัดแปลงอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ทำได้ง่ายๆสามารถเป็นอาหารเช้าที่คุณผู้ใหญ่ก็ชอบคุณหนูก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือเฟรนช์โทสต์แซนด์วิชกับเมเปิลวอลนัทเพสโต้ครับ มาเมนูเส้นบ้างนะครับซึ่งเมนูนี้จะเป็นสไตล์จีนๆนะครับเราจะทำบะหมี่หยกซี่โครงหมูครับ เริ่มต้นนะครับผมเราก็จะใช้เม็ดพริกไทยขาวครับ มีรากผักชีนะฮะซึ่งผมซอย ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับโขลกทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอากระทะตั้งไฟครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะฮะน้ำมันประมาณแค่1ช้อนโต๊ะพอแล้วครับใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอกลิ่นหอมดีแล้วนะครับเราใส่ซี่โครงหมูลงไปครับ ใช้ไฟอ่อนๆรวนนะครับ พอด้านนอกเนี่ยนะครับเริ่มสุกนะฮะเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสครับผมเราใช้ซอสหอยนางรมแล้วก็โชยุครับ ต้องบอกว่าโชยุขวดที่ผมใช้เนี่ยนะครับหมักโดยวิธีธรรมชาตินะฮะทำจากข้าวแล้วก็ทำจากถั่วเหลืองนะครับที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่าโชยุเนี่ยเขามีหลายฟังก์ชันมากนะครับเราสามารถใช้เป็นซอสที่เหยาะอาหารตอนที่อาหารสุกดีแล้วเราสามารถนำมาปรุงอาหารแบบนี้ก็ได้หรือเราจะใช้หมักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและเขาเป็นซอสที่ต้องบอกว่าครบทั้ง5รสนะฮะเราใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครึ่งครับผมใส่ลงไปเลยครับ เพียงเท่านี้นะฮะก็จะทำให้ซี่โครงหมูของเราเนี่ยรสชาติมีมิติเพิ่มมากขึ้นครับผม ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราลวนครับผม ลวนให้ได้สีนะครับใส่เต้าเจี้ยวครับผมเต้าเจี้ยวใส่ไม่เยอะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำให้เขานุ่มนะฮะด้วยการตุ๋นครับผม ใส่น้ำสต๊อกลงไปนะครับวันนี้ผมใช้เป็นสต๊อกหมูนะครับ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ก็พอน้ำแห้งเราก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆครับผม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือแค่น้ำคลุกคลิกนะครับเราใช้เวลาตุ๋นทั้งหมดนะครับให้หมูนุ่มประมาณ 25-30 นาทีครับ น้ำแห้งลงแล้วนะครับเสร็จแล้วสุดท้ายนะครับผมเราปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ อันนี้พลเคี่ยวจนน้ำเขาแทบจะหายไปเลยนะครับเหลือแต่ซอสลองดูนะครับหัวใจสำคัญก็คือว่าเราต้องใช้ไฟต่ำๆนะครับ ซี่โครงหมูของเราจะได้ไม่ไหม้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมยกออกมาจากความร้อนได้เลยนะฮะที่เหลือก็คือเดี๋ยวเราจะมาลวก บะหมี่กันครับ บะหมี่สุกดีแต่ไม่เละนะครับ ต้มบะหมี่นะครับคล้ายๆกับเส้นพาสต้าเลยฮะบะหมี่เขาจะจืดไม่มีรสผมใส่เกลือนิดหนึ่ง น้ำมันกระเทียมเจียวครับใส่ลงไปเคล้าให้เข้ากันครับ สำหรับตัวผักบอกชอยนะครับก่อนที่เราจะเอาลงไปลวกใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับ บอกชอยหรือฮ่องเต้น้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมจัดลงจานแล้วฮะ ผักของเราใช้ได้แล้วนะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ น้ำมันกระเทียมเจียวอีกนิดนึงนะครับได้ครับใส่ลงไปเลยฮะ ซี่โครงหมูครับ ฮ่องเต้น้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่ง Green Menu ที่ผมนำมาฝากในสไตล์ของจีนนะครับและนี่ก็คือบะหมี่หยกซี่โครงหมูครับ มาทำของหวานกันบ้างนะครับผมจะทำบราวนี่ฮะบราวนี่เนี่ยเป็นของหวานที่ต้องบอกว่าทำกี่ครั้งคุณผู้ชมก็ยังติดใจอยากจะให้ทำเรื่อยๆนะครับแต่บราวนี่สูตรนี้มีความพิเศษด้วยที่ว่าเขามากับความหอมสดชื่นของกลิ่นมิ้นท์นะครับแล้วยังมีหน้าเป็นครีมชีสไอซิ่งซึ่งมีรสชาติของมิ้นท์เช่นเดียวกันครับเมนูนี้บราวนี่มิ้นท์ครับ วันนี้เราใช้ช็อกโกแลตแท้ครับซึ่งเป็นช็อกโกแลตจากสวิสแล้วก็มี cocoa mass นะครับอยู่ 70% ครับผม ตัว 70% นี่ก็หมายถึงความเข้มข้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมีหลายระดับมีไปถึง 90 ไปถึง 99 นะครับสำหรับบราวนี่สูตรนี้เราต้องการรสชาติเข้มข้นของช็อกโกแลตนะฮะในขณะเดียวกันก็มีความหวานนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตัว 70% เนี่ยจะเหมาะกับสูตรนี้มากทีเดียวนะครับบาร์แรกเนี่ยเราใช้ทั้งหมดเลยครับ ส่วนอีกบาร์หนึ่งเนี่ยเราใช้แค่ประมาณนะครับ 2/5 เอาตัวเนยและช็อกโกแลตนะครับมาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะฮะเพื่อให้เนยและช็อกโกแลตค่อยๆละลายครับ ในระหว่างที่เราคอยช็อกโกแลตละลายนะครับไข่ไก่3ฟองใส่ลงในชามผสมเลยครับ ตีเล็กน้อยครับ หลังจากฟูแล้วนิดหนึ่งนะฮะเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปครับวันนี้เราใช้น้ำตาลทรายขาวผสมกับน้ำตาลทรายแดงครับ เอาละพอแล้วครับเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นจะต้องให้เขาฟูมากมายนะครับเอาเท่านี้พอแล้วฮะกลับมาดูที่ส่วนผสมของเนยและช็อกโกแลตของเรานะครับการคนครับผมการคนก็เป็นการกระจายความร้อนอย่างง่ายๆนะฮะ ก็จะทำให้ช็อกโกแลตและเนยเนี่ยละลายได้เร็วขึ้นครับวิธีการตุ๋นช็อกโกแลตนะฮะคุณผู้ชมต้องดูนะครับว่า ตรงก้นหม้อเนี่ยกับน้ำเนี่ยเขาไม่สัมผัสกันโดยตรงนะครับเราแค่ใช้ไอความร้อนของเขาเอาละครับละลายได้ดีแล้วครับเราเอาออกมาทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะให้ไม่ร้อนเกินไปนะครับในระหว่างนี้เรามีแป้งสาลีนะครับ แล้วก็ร่อนลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ คนครับผม คนอย่างเบาๆนะฮะใส่เกลือลงไปนะครับหยิบมือหนึ่งนะฮะ และการที่บราวนี่ของเราจะมีกลิ่นมิ้นท์ได้เราจะต้องใส่กลิ่นมิ้นท์นะครับซึ่งวันนี้กลิ่นมิ้นท์ที่ผมใช้เป็น Pure Mint Extract นั่นก็หมายความว่าเขาสกัดจากใบมิ้นท์จริงๆนะครับเราใช้เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการความสดชื่นและก็หอมของมิ้นท์ผมใส่ลงไป1ช้อนชาครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ พิมพ์ที่เราจะใช้ในการอบนะครับจะเป็นพิมพ์ขนาด9 คูณ 9 นิ้วนะฮะทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขให้ดีครับ เพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับในตัวของบราวนี่เนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เขามีความชุ่มฉ่ำนะครับช็อกโกแลตที่เหลือ70 กรัมเรามาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาทุกอย่างผสมกันครับใส่ช็อกโกแลตลงไปครับ คนครับ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราสับลงไปครับคนให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ครับ เตาอบ180 องศานะครับบราวนี่สูตรนี้ใช้เวลาไม่นานครับเราอบเป็นเวลา 25 นาทีครับ สุกเรียบร้อยดีแล้วครับบราวนี่ของเรานะฮะหลังจากบราวนี่ของผมสุกดีแล้วนะครับผมจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องโดยการพักในถาดแบบนี้นะครับแล้วก็นำกลับไปแช่เย็นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับให้เนื้อของเขาเนี่ยมีลักษณะค่อนข้าง firm ก่อนครับบราวนี่ของผมเย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ตรงข้างๆก่อนตอนนี้เราจะมาทำครีมชีส icing ที่เราจะปาดหน้านะครับเราจะนำครีมชีสใส่ลงในชามผสมนะครับ ตามด้วยเนย ตีทั้งสองอย่างให้เข้ากันครับ ตีให้เนียนดีนะครับลักษณะออกมาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะร่อนน้ำตาลไอซิ่งลงไปครับคนเล็กน้อยก่อนนะครับถ้าเกิดเราตีเลยมันอาจจะฟุ้งได้ฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ตีต่อให้เข้ากันครับ ครีมชีสของเรามาเป็นประมาณนี้นะครับกลิ่นมิ้นท์1ช้อนชา สีเขียวนะครับประมาณ2หยดครับ เราก็จะได้หน้าครีมชีสไอซิ่งนะครับ ว้าว สีเนียนเลยนะฮะแล้วก็มีสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ครับ เอาบราวนี่ออกจากกระดาษนะครับ ตอนนี้สูตรนี้เขาจะมีลักษณะผิวหน้าเป็นฟิล์มบางๆนะครับเวลาที่เราปาดครีมเนี่ยตัวฟิล์มตัวนี้ที่อยู่บนหน้าบราวนี่เนี่ยอาจจะพลิกขึ้นมาได้ทำให้ผิวเขาไม่สวยนะครับดังนั้นเทคนิคง่ายๆนะฮะ เราใช้ครีมนะครับใส่ลงไปนิดนึงก่อนครับแล้วปาดแบนๆเลยครับเหมือนเราทาเนยบนขนมปังอย่างเงี้ยนะครับ ชั้นหนึ่งก่อนครับ พอเราปาดคลุมทั่วๆแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับเวลาที่เราจะแต่งหน้าจะแต่งได้ง่ายแล้วครับผมเราใส่ลงไปกระจายทั่วๆนะฮะ โดยที่วิธีการนี้นะครับส่วนที่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆจะไม่พลิกขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แบ่งเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการนะครับคุณผู้ชมสามารถตกแต่งให้สนุกขึ้นนะฮะตอกย้ำความเป็นมิ้นท์กับช็อกโกแลตนะครับ จัดแต่งให้สวยงามลงบนจานนะครับจะนำไปแช่เย็นก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับต้องบอกว่าเป็นบราวนี่ที่ได้รสชาติแบบมิ้นท์แท้ๆและนี่ก็คือบราวนี่มิ้นท์ครับ อยากมีสุขภาพที่ดีต้องรับประทานอาหารที่ดีด้วยเช่นกันครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดเลยครับ